อนุภาคควอนตัมก็มีความนึกคิด พลังงานควอนตัมขนาดใหญ่ของกาแล็กซี่ ฉันจะบอกข้อมูลเพื่อให้พวกคุณเก็บเอาไปคิดดู พลังงานควอนตัมที่พวกคุณพบเห็นได้ในอนุภาคขนาดเล็กมากๆนั้น มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นกับอนุภาคที่มีขนาดใหญ่มากๆได้เหมือนกัน อันที่จริงแล้ว พวกเราก็ชักจะเริ่มไปไกลเกินไปซะแล้ว เพราะว่าพวกเรากำลังจะบอกกับพวกคุณว่า จริงๆแล้วในแต่ละส่วนของจักรวาล มันก็จะมีกฎทางฟิสิกส์ที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เป็นศูนย์กลางของกาแล็กซี่นั้นๆคืออะไร เรามาเริ่มกันที่หลักฐานกันดีกว่า ที่ว่าฟิสิกส์ไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานสากลแต่อย่างใด เพราะว่ามันจะแปรผันไปตามตราประทับทางควอนตัมของพลังงานของพระผู้สร้างของแต่ละแห่ง ซึ่งบางแห่งก็อาจจะคล้ายคลึงกันมากๆ แต่ทุกๆแห่งก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กๆน้อยๆ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงกลางยังไงล่ะ เพราะว่าฟิสิกส์ของพวกคุณอยู่ในสามมิติซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นพวกคุณจึงมีปัญหากับเรื่องที่ว่าจริงๆแล้วสิ่งต่างๆมันทำงานได้อย่างไร และควอนตัมฟิสิกส์ก็เป็นเพียงเงื่อนงำเดียวที่พวกคุณมีอยู่เกี่ยวกับอนันตจักรวาลนี้ และก็เป็นเงื่อนงำเดียวของความเป็นไปได้ที่ว่ากฎบางกฎของมวลและแรงโน้มถ่วงถูกกำหนดโดยสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงศูนย์กลางของกาแล็กซี่ พลังงานแห่งการสร้างสรรค์ก็อยู่ตรงกลางนั้นด้วย พลังงานที่ว่านี้มันเป็นพลังงานที่มีสองขั้วที่คอยผลักและดันสิ่งที่พวกเราเรียกว่าฝาแฝดอยู่ และมันก็อยู่ตรงกลางของกาแล็กซี่ของพวกคุณด้วย แม้ว่าในโลกสามมิติของพวกคุณ พวกคุณจะเห็นว่ามันเป็นเอกพจน์ แต่จะว่าไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่กันเป็นคู่ๆต่างหากล่ะ วิทยาศาสตร์ของพวกคุณยังไม่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นพวกเราบอกเรื่องนี้แก่พวกคุณ ก็เพื่อที่ว่าเมื่อใดที่พวกเขาค้นพบมันแล้ว พวกคุณก็จะได้พูดได้ว่าพวกคุณเคยได้ยินมาก่อนแล้วจากที่นี่ แล้วมันก็จะทำให้สิ่งอื่นๆที่ฉันกำลังจะกล่าวต่อไปนี้ ดูน่าเชื่อถือด้วย เอาล่ะ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างในฟิสิกส์ของพวกคุณ มันอยู่กันเป็นคู่ๆ แม้แต่กฎทางฟิสิกส์ในปัจจุบันนี้ของพวกคุณเองก็ตาม ที่พวกคุณบอกว่าตรงกลางกาแล็กซี่นี้มันเป็นเอกพจน์น่ะ มีใครเคยคิดบ้างไหมว่ามันอาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งก็ได้ เรามาเริ่มกันที่นักดาราศาสตร์กันก่อนดีกว่า ถ้าฉันถามพวกเขาว่านักดาราศาสตร์ที่รัก พวกคุณเชื่อในพระเจ้ากันไหม นักดาราศาสตร์อาจจะคิดอยู่ครู่หนึ่ง และก็อาจพูดว่า ฉันไม่ใช่คนที่จะมาพูดถึงเรื่องพระเจ้าได้หรอกนะ เพราะว่ามันไม่ใช่วิทยาศาสตร์สำหรับฉัน และแม้ว่าฉันอาจจะเชื่อในพระเจ้าอยู่ก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันศึกษาอยู่ เพราะว่าฉันยึดถือแต่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น ถ้าอย่างนั้นพวกคุณอาจถามเขาแบบนี้แทนว่า งั้นคุณเห็นอะไรที่น่าสนใจในทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับกาแล็กซี่ของเราบ้างล่ะ สิ่งนี้อาจจะทำให้นักดาราศาสตร์ตื่นเต้นเล็กน้อยและกล่าวว่า ฉันจะบอกพวกคุณถึงสิ่งที่น่าสนใจสำหรับพวกเราทั้งหมดในตอนนี้ว่า พวกเราได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่พวกเราไม่เข้าใจ นั่นก็คือมันมีกฎทางฟิสิกส์สำหรับวัตถุขนาดใหญ่อยู่หลายข้อที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้กับกลศาสตร์การโคจรของเทหวัตถุต่างๆได้ มันไม่เหมือนกับที่เคยเรียนรู้มาจากกฎทางฟิสิกส์เลย มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากสำหรับพวกเราที่กาแล็กซี่นั้นเคลื่อนที่เหมือนเป็นจานใบหนึ่ง ซึ่งเกือบจะดูเหมือนว่าดวงดาวทั้งหลายเป็นเพียงก้อนกรวดก้อนหินที่เกาะติดอยู่กับมันอย่างนั้นแหละ เพราะว่าพวกมันทั้งหมดจะโคจรไปด้วยกัน มันจะต้องมีพลังงานอะไรบางชนิดที่ทำให้มันคงรูปร่างอยู่แบบนั้นได้ เพราะกลศาสตร์การโคจรแบบที่พวกเรารู้จักนั้น มันจะเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงและมวล และรวมถึงเกี่ยวข้องกับการโคจรของวัตถุใดๆ รอบๆจุดฟันคลัมจุดหนึ่งด้วย จุดฟันคลัมที่ว่านี้ก็เช่น ดวงอาทิตย์ของพวกเราเป็นต้น ดังนั้นมันก็จะไปสร้างวงโคจรหลายๆวงโคจรที่ไม่ซ้ำกันเลยให้เกิดขึ้น เพราะว่าวัตถุทั้งหมดที่อยู่รอบๆจุดศูนย์กลางที่มีแรงดึงดูดใดๆ ต่างก็จะเสาะหาวงโคจรเป็นของตัวมันเอง ขึ้นอยู่กับมวลและความเร็วของพวกมัน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดาวเคราะห์ทั้งหลายจึงมีวงโคจรที่แตกต่างกัน นั่นคือฟิสิกส์ที่พวกเราคาดคิดไว้ นั่นคือในแบบที่ระบบสุริยะของพวกเราเป็น แต่มันไม่ใช่ในแบบที่กาแล็กซี่เป็น กาแล็กซี่ทั้งหลายต่างก็มีบางสิ่งที่มีแรงดึงดูดอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของพวกมันด้วยเหมือนกัน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับเคลื่อนที่ไปรอบๆจุดศูนย์กลางนั้น อย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันจะต้องมีแรงโน้มถ่วงและแรงดึงดูดบางชนิดที่มีความเป็นเอกภาพอยู่ที่นั่นแน่ๆ นี่แหละที่พวกเราไม่เข้าใจ การออกแบบอันเหลือเชื่อท้าทายทุกความเป็นไปได้ยาก แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด แล้วพวกเขาก็จะบอกอะไรบางอย่างที่พวกคุณไม่สามารถเชื่อได้อีกว่า มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกคุณเรียกว่า ความบังเอิญ ดังนั้นพวกเราจึงจะตั้งชื่อให้กับข้อความสื่อสารในครั้งนี้ว่า ปัจจัยแห่งควอนตัม มันมีอะไรบางอย่างที่พวกคุณคาดไม่ถึง กำลังเกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวพวกคุณในขณะนี้ ในโลกแห่งความเป็นจริงสามมิติของพวกคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลก ดูเหมือนจะอยู่ในสภาวะของการสุ่ม หรือความบังเอิญแทบทั้งสิ้น กล่าวคือ โลกแห่งความเป็นจริงจะตอบสนองออกมาในรูปแบบของกราฟ ทรงระฆังคว่ำ ตามที่ถูกคาดหมายไว้นั่นเอง สิ่งปกติธรรมดาจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งกว่าสิ่งที่ไม่ธรรมดา และสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากก็จะเป็นไปในรูปแบบของการสุ่มที่คาดหมายได้ ถ้าพวกคุณโยนลูกเต๋าซ้ำไปซ้ำมาเป็นพันๆครั้ง พวกคุณก็จะพบว่าการสุ่มหรือความบังเอิญมันเกิดขึ้นแบบคงเส้นคงวา นั่นแหละคือสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าวิถีที่สิ่งต่างๆเป็นไป นั่นแหละคือแบบที่พวกคุณคาดหมายล่ะ แบบที่มันไม่มีความลำเอียงใดๆมาเกี่ยวข้องด้วยเลย กลับไปที่นักดาราศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง นักดาราศาสตร์กำลังพูดว่าทุกๆที่ที่พวกคุณมองออกไป เพื่อตรวจสอบสิ่งที่พวกคุณอาจจะเรียกว่าพลังงานในการสร้างสรรค์ของจักรวาลนี้นั้น พวกคุณก็จะพบว่ามันคือความเหลือเชื่อในทางคณิตศาสตร์ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นั้นเลย เพราะมันจะเหมือนกับว่าเวลาที่พวกคุณโยนลูกเต๋า แล้วคุณก็จะได้เลขหก และเลขหก และก็เลขหกเป็นพันๆครั้งอะไรแบบนั้น ซึ่งมันอยู่นอกเหนือขอบเขตของความบังเอิญ มันแสดงให้เห็นว่ามันจะต้องมีการออกแบบอันชาญฉลาดอย่างแน่นอน ตอนนี้ฉันไม่ได้กำลังพูดถึงนักอภิปรัชญาคนหนึ่งนะ แต่ฉันกำลังพูดถึงนักดาราศาสตร์คนหนึ่งอยู่ ทุกๆที่ที่พวกเขามองดู ท่ามกลางความเป็นไปได้ไม่ได้ทั้งปวง พวกเขาพบว่าจักรวาลถูกออกแบบมาด้วยความเมตตากรุณาเพื่อค้ำจุนชีวิต พวกเขาใช้คำว่าการออกแบบอันชาญฉลาด แต่ฉันเรียกว่าการออกแบบอย่างเมตตาธรรม และฉันจะบอกกับพวกคุณว่าพลังงานนี้แหละที่เชื่อมระบบสุริยะทั้งหลายในกาแล็กซี่ของพวกคุณเอาไว้ด้วยกัน ด้วยจำนวนดวงดาวกว่า หนึ่งร้อย พันล้านดวง พลังงานนี้แหละคือมือของควอนตัมอันใหญ่ยักษ์ที่มีอิทธิพลต่อกาแล็กซี่ทุกๆกาแล็กซี่ในจักรวาลของพวกคุณ เหมือนดังเป็นหัตถ์แห่งพระเจ้า มันคือควอนตัมอย่างหนึ่ง มันคือมือแห่งความเมตตากรุณา แล้วมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร มันคือตัวอย่างแรกในจำนวนหลายๆตัวอย่างที่พวกเรากำลังจะบอกพวกคุณอยู่นี่แหละ เพราะนี่คือปัจจัยแห่งควอนตัม นี่คือลายนิ้วมือแท้ๆของพระผู้สร้างของจักรวาล มันถูกทำให้มีอคติโน้มเอียงเข้าหาความรัก โน้มเอียงเข้าหาชีวิต โน้มเอียงไปทางความเมตตากรุณา ตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่บนโลกที่ไม่ควรจะมีอยู่จริงๆ เพราะว่าสิ่งเดียวที่ยอมให้มันมีอยู่ก็คือการออกแบบอันชาญฉลาดนั่นเอง วิทยาศาสตร์ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะรู้เรื่องนี้ สำหรับพวกเขามันยังคงเป็นปริศนาอยู่สำหรับพวกเขา มันไม่ใช่ถ้อยแถลงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันอยู่นอกเหนือความน่าจะเป็นทางสถิติ และดูเหมือนว่าสิ่งเดียวที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือเป็นการออกแบบ คือเมตตาธรรมที่เป็นพลังงานของพระผู้สร้างของจักรวาลนี้ ลองคิดดูพวกคุณคิดว่ามันหมายความว่าอะไร ถ้ามันมีความเมตตากรุณาอยู่ในการสร้างสรรค์ทั้งมวลของจักรวาล ที่ยอมให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้ ยอมให้โลกนี้เกิดขึ้นมาได้แล้ว มันก็หมายความว่าโลกอื่นๆก็จะต้องมีอยู่ด้วย มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในทุกแห่งทุกหน ซึ่งพวกเราก็เคยบอกเรื่องนี้กับพวกคุณมาหลายครั้งแล้ว แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็กำลังอยู่บนโลกที่พิเศษมากๆใบหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีทางเลือกอิสระในทุกๆเรื่อง ซึ่งในแต่ละจักรวาลนั้นจะมีดาวเคราะห์ที่เป็นดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรีอยู่เพียงดวงเดียวเท่านั้น และมันก็มีดาวเคราะห์หลายดวงที่เคยเป็นดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรีมาก่อนเช่นกัน และมันก็ยังมีดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรีที่เลื่อนระดับขึ้นไปแล้วอยู่อีกมากมายด้วยเช่นกัน ที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่จัดเตรียมเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตให้กับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆอยู่ ซึ่งดาวเคราะห์ดวงอื่นๆที่ว่านี้ก็จะกลายไปเป็นดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรีอันศักดิ์สิทธิ์ดวงใหม่ต่อไป ดังนั้นตอนนี้พลังงานแห่งการสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในพวกคุณ จึงเปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญาจากหลากหลายยุคสมัย มันคือภูมิปัญญาจากหลากหลายยุคสมัยของกาแล็กซี่ของพวกคุณไม่ใช่ของโลกของพวกคุณ เพราะว่านับตั้งแต่หลายพันล้านปีที่ผ่านมาจนถึงบัดนี้ ที่มีกาแล็กซี่นี้ขึ้นมา ได้เคยมีผู้ที่มาก่อนพวกคุณแล้วจำนวนมากมาย และพวกเขาก็ได้เคยมีส่วนร่วมในบททดสอบต่างๆด้านจิตสำนึกไปแล้ว พวกเขาได้เลื่อนระดับขึ้นไปสู่ระดับจิตสำนึกแห่งเมตตาธรรมระดับใหม่แล้ว และได้ส่งผ่านมันไปให้กับดาวเคราะห์ดวงใหม่แล้ว มันเป็นเหตุการณ์ระยะยาว แต่ในที่สุดแล้ว พวกคุณก็จะทำเหมือนอย่างที่พวกเขาทำนั่นแหละ ซึ่งด้วยวิธีนี้พวกคุณจึงกำลังสร้างประชากรให้กับกาแล็กซี่อยู่ ด้วยเมล็ดพันธุ์ของพวกคุณเอง และด้วยเมล็ดพันธุ์ของบรรดาผู้ที่อยู่มาก่อนหน้าพวกคุณ เมล็ดพันธุ์แห่งเป้าหมายอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพวกคุณผ่านระดับจิตสำนึกแห่งความเมตตากรุณานี้แล้ว มันก็จะมีผลกระทบต่อจักรวาลถัดไปจริงๆ และจะไปมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์ของวิธีการออกแบบอย่างชาญฉลาดด้วย มันได้เข้ามาใกล้จุดนี้นานมาแล้ว ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ จุดที่ฟิสิกส์สามารถแสดงให้เห็นว่ามันมีเจตคติได้ มันเป็นเจตคติแห่งความเมตตากรุณา นั่นแหละคือภาพใหญ่หลัก จากมหาเทพไคออน พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับแสงสว่างทุกๆท่าน ท่านครูรุทุกๆท่านที่จะช่วยกันยกระดับโลกของเราให้สูงขึ้นไปนะคะ ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังคลิปเสียงนะคะ สวัสดีค่ะ